สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับการตั้งค่า ระบบ LAN นะครับ ของ ปรินเตอร์นะครับเพื่อให้สามารถปริ้นผ่านระบบ LAN กันได้นะครับ ภายในองค์กรนะครับ การตั้งค่านะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตเป็นของ HP นะครับ Color Laserjet Enterprise M750 นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็จะมีหน้าจอตรงนี้ขึ้นมานะครับสำหรับเครื่องนี้มีการตั้งค่ามาแล้วนะครับ เป็น 192.168.0.192 แต่ปรากฏว่า พอไปต่อกับเครื่องของท่านนะครับ มันไม่ได้เป็นหมายเลขดังกล่าวนี้นะครับ ก็ต้อง เปลี่ยนค่านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ กดโอเคครับผม เมื่อกดโอเคนะครับ ก็จะเจอกับ main menu นะครับ ให้กดเลือกลงมานะครับ อย่างคำว่า administration นะครับ กดเลือกนะครับลงมานะครับ จนถึง คำว่า network setting นะครับ กดเลือกนะครับลงมานะครับ ในส่วนนี้ก็จะประกอบไปด้วย information นะครับ ในส่วน information สามารถที่จะ กดเข้าไปแล้วก็ปริ้นออกมาเพื่อดูค่าได้นะครับ ผมขอผ่านนะครับ ในส่วนนี้ TCP IP นะครับ ก็คือ ในเรื่องของการตั้งค่า หมายเลข IP นะครับ Security ความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ การทดสอบหรือการแก้ปัญหานะครับ ความเร็วนะครับ ส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือ TCP IP นั่นเองนะครับ กดโอเคเข้าไปครับ ถ้าหากว่าเครื่องของใครนะครับไม่มี IP นะครับโชว์ตรงหน้าจอ หรือนะครับ เสียบแลนเข้าไปแล้ว แล้วปรากฏว่าไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ให้กดเข้ามา enable ก่อนนะครับ ให้กดเป็น on นะครับ ในตอนนี้นะครับ เครื่องนี้เป็น on แล้วนะครับ ก็คือ อนุญาตให้ใช้ผ่านระบบแลนแล้วนะครับ ผมกดย้อนกลับนะครับสำหรับหัวข้อนี้ hostname ก็คือ ชื่อนะครับ ชื่อที่คุณ ต้องการที่จะตั้งนะครับ ผมก็ขอผ่านในหัวข้อส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือ IPv4 และ IPv4 นะครับ และก็ IPv6 นะครับ ส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ส่วน Proxy นะครับ ในส่วนนี้ ถ้าหากว่าบริษัทของท่าน เป็นลักษณะขององค์กรเป็นลักษณะของบริษัทนะครับ ก็ต้องมีการตั้งค่าในส่วนนี้นะครับ มาดูในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็คือ IPv4 นะครับ กดโอเคเข้าไปครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็คือการตั้งค่านะครับ ก็คือ config method นะครับ ผมกดเข้าไป สำหรับใครที่พอจะ รู้ระบบ IT นะครับ ก็คงจะเข้าใจนะครับว่าในขณะนี้เนี่ยนะครับตัวเครื่องเนี่ยนะครับที่เปิดมาเมื่อตะกี้นะครับเมื่อต้นเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามีตั้งเป็น 192.168.0 นะครับ แล้วก็ตามด้วย 1.192 นะครับ ซึ่งเป็นการตั้งค่าแบบ manual ครับ นะครับเป็นการตั้งค่าแบบ manual นะครับ นะแต่ผมต้องการเปลี่ยนนะครับผมกลับย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับ ผมไปตั้งนะครับ ผมกด เข้าไปนะครับ แล้วผมกด config method ไปนะครับ ผมตั้งนะครับให้เป็น DHCP นะครับ คำว่า DHCP นะครับก็คือเป็นหมายเลข อัตโนมัติที่ถูกจ่ายมายัง ตัวเราเตอร์ นะครับ แต่ถ้าใครมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญนะครับ ก็สามารถ ตั้งค่าเป็นแบบ manual หรือว่าเป็น Fix IP ก็ได้นะครับ แต่สำหรับใครที่เป็นองค์กรขนาดเล็ก แล้วก็ใช้ภายในองค์กรนะครับ ก็ผมแนะนำให้เป็นการตั้งค่าแบบ DHCP นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับสำหรับการตั้งค่านะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะย้อนออกไปได้แล้วนะครับ ในการตั้งค่าใหม่หนึ่งครั้งนะครับ ควรปิดเครื่องและเปิดใหม่ ตรงนี้สำคัญนะครับลูกค้า เพราะว่าเมื่อท่าน ตั้งค่าเสร็จและท่านไม่ปิดเครื่องนะครับ มันเหมือนกับยังไม่มีการ reboot ระบบใหม่นะครับ ตอนนี้ผมต้องปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง โอเคนะครับ เมื่อเปิดเครื่องใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ใส่ สายแลนเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ตอนนี้ตัวเครื่องนะครับก็จะเป็น 192.168.1.96 นะครับ เมื่อได้ดังนี้นะครับ ให้จำตัว IP นี้ไว้ นะครับ หรือ นะครับลง driver ในตัวเครื่องนะครับ ภายใน องค์กรใหม่นะครับ โดยให้มีการค้นหาภายในระบบ วงแลนนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ ผ่านระบบแลนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ